สวัสดีครับเพื่อนครับ เอฟ ซี ที่กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับฮอดดี้
เดี๋ยวนี่
ฮอดดี้
มีเรื่องแล้ว
เจ้าต้องเคลียร์กับไอ้เล่เด้อ
เออไปเที่ยวกันกัน
ฮะ
เร็ว
เร็วๆห้าแปดสี่ไหมจักใบล่ะ
ๆเลขนี่
ห้าแปดสี่ไหม
ผมบ่ได้ซื้อ
เฮ้ย
โอ้พระเอกเงียบ
สองใบครับพี่น้อง
เขาคือแท็กซี่แปด
สองใบก็
เออ
มาดู
ไม่ออกก็เลยครับ
สองใบกับแปดพัน
ห้าแปดสี่
แม่
เลขท้ายสามตัว
อยู่ใสล่ะอยู่ใสล่ะอยู่ใส
ว่าเอาเสียงไว้ก่อนเดี๋ยว
ห้าแปดสี่พยากันใส่
ได้เราซื้อแปดพัน
แปดพันแล้ว จอบเอาไหม ห้าแปดสี่เต็มเลย ฮอตดี้
นอนยิ้มเลย
นอนนอนเอาเลขดีป่ะ
แต่มันก็พอรับอยู่แล้วผมว่ามันหัวมันถือเลขแล้วนั่นเห็นบ่
นอนยิ้มเลย
นอนยิ้มนอนรุ่น
ดีใจน้ำซุปคอนเทนต์
แปดห้า
ดีใจน้ำซุปคอนเทนต์เด้อ
เป็นไงดีอ่ะ
แปดห้า
สองตัวน่ะ
แปดสี่แปด
มันคือบ่สี่แปด
ดีใจนำพอดีครับห้องห้องทองอะไรมาแรงมาไล่ แปดพัน
แปดห้า
เป็นลมไปกับพี่
ฮะ
ไอ้มันดี
แปดห้าแปดสี่เลย
มันหนีกันล่ะ
มันนอนยิ้มอยู่นี่
แปด
มันหนีกันล่ะเจ้าแม่
ห้าแปดสี่
ไปไว้สื่อเฉยแม่
ทะเบียนรถอะไรกันใช่ไหม
โอ้ยมันก็
เอาเอาถึง
ย่างแตกย่างหัว
นี่ยังก่อทะเบียนรถเจ้า
เคยเก้าห้าสี่แปดโอ้ยเราซื้อทะเบียนรถไปซื้อแต่แปดสี่สี่แปด
เออ
แต่หันกระบอกก็คืออยู่ โอ้ยแปดหาเลขอ่านเลย เป็นอะไรเลขอ่านจ้า
จ่ายบ่เลขอันที่
เลขอ่าน
สิบเจ็ดเจ็ดสิบหนึ่ง
เอ้ย
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
เอ้ย
เฮ้ย
<laughs>
นอนยิ้มเลยนอนยิ้ม
เอาเอาถ่ายเลยเด้อคลิปถ่ายเลยเด้อมื้อนี้
ถือช่องไป
เนี่ย
ไปถ่ายไปถ่ายเลยมานะ
ผมแปม พอดีว่าท้ายเลยได้คลิปมาถ่ายดอกเศร้าถ่ายเราจัง
ถ่ายถ่ายเราด้วยนะ
โอ้ นอนเต้นยิ้มเลย
แปดสี่สี่แปดแปดห้า แปดสี่แปดก็ซื้อใต้ดิน
เอาผมพญาว่าวให้พญากันใช่ฟังไง
จบเกมกันไปเลย
เออ
จบเกม
โอ้ยมาเป็นกับมาสี่แปดใครเนาะ
แปดสี่
ไม่รู้ติดถึงเลขอีกว่าน้องหมุน
แปดแปดสี่แปดหาแปดหา
แปดห้า
มันคือมาพอน้ำหมูเนี่ยค่ะ
ให้รู้ได้
ถ่ายแล้วคลิป ถ่ายเลย
ได้คลิปคนเดียว
ถ่ายเอาคลิปแน่แล้ววะ
ถ่ายเลยคลิปนะพอถ่ายแล้ว
มันนี้บอถ่ายแล้วมันนี้พี่ฮอดี้ไม่ถ่ายคลิปเพราะว่าถือหวยค่ะ
เรื่องเรื่องยังมัน
เอาแต่จอไหม
เรื่องบน
ก้นสีดวงเนาะ
เลขออกแปดห้า
บ่ได้เลือกกระถือ
เรื่องล่าง
ซื้อแปดสี่ออกแปดห้า
จบเก็บไปเลย โอ้ยอาที่เราจบเก็บกันไปเลย
แปดสอง
แปดสี่เนาะเลขเธอ
แม่เป็นลูกกับเจ้าของโอ้ยเป็นลูกกับเจ้าของ
แปดสี่ก็คือซื้อแต่แปดสี่เลย
มันจะได้ตัวเข้าเสียก่อนอันนี้ถือลอตเตอรี่ความจริงเอา
โอ้เงินด้วงมั้งมี่ค่ะ
พอดีว่าไงก็แม่แม่ขายลอตเตอรี่วะบ่เคยซื้อเลยนี่
ตอนนี้พอดี
ครั้งแรก
คุณสามใบสามสามใบ
สามโต แปดพันแล้วครับ
แต่ท่านแล้วเนาะล่ะ
โมถ่ายคลิปแล้วยังไปถ่ายถ่ายรถเด้อกันยังวะ
นอนเลย นอนเฉย รับไหล
แต่หมายังเหม็นเนาะ
ตรวจพ่อไปยัง
แปดข้อบอกแปดสี่ว่ะ เราไปซื้อได้บาทนี้
เรื่องติดอยู่แล้ว
แปดหก
ถ้าหลุดว่าที่หนึ่งก็พอ
ฮะ
หลุดว่าที่หนึ่งก็พอ
มันลดลงแต่
เชื่อว่าเจอเชื่อว่า
มันลดลง
ทะเบียนรถทะเบียนรถไอ้มิ่งแปดหกสื่อแปดหกแล้วมันออกไป
โอ้อีกโดน
แล้ววันที่หนึ่งยังไง
ก็เราได้สองลูก เพราะว่ามีแปดอีนี้ซิวดนมาซื้อมาแปดหก บอสซิวดนแล้วหลุดแปดอยู่แล้วแล้วมักแปด แต่ว่าเรามักแปดหนึ่งแปดหกแปดเก่าอยู่
ออกรางวัลที่หนึ่ง บ่อยากฟัง
โอ้ยอีกหลายลูก อีกหาพวกลูกอีกหาลูก
ไม่มีผู้ใดอยู่วงกับว่า
กำลังใจจดใจจ่อกัน พูดพูดผู้คนถือนั่นเอาแต่ไปสุดท้ายเราเด้อพนัก พอดี
โอ้เมื่อนี้มีมีรถคันไหนว่างบ่พ่อ
ไม่ยัง
รู้สึกว่าจะเมาไปกรุงเทพไหมคะ
เอ่อเราจะไปร่วมบรรยากาศนะมั้ง
บ่ว่างบ่ว่างแล้วบ่มีเงินเติมน้ำมันแล้ว
ว่าสิไปขึ้นรางวัลนะคะ
โอ้โห
โอ้ยบอกว่าแต่ของซื้อหลาย
ให้มือหนึ่งไปเลย
เอาละครับ
อีกสามลูก
โอเค
หลังจากขาลอยลง
ถ่ายคลิปปะ
ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
ตอนนี้ทุกคนใจจดใจจ่อ
กำลังอยู่ใน
มีผู้เดียวที่ พอสั้นในฮอนในฮอนเลย นอนยิ้มย่อเย้ยโมคันว่าเอาหมวกพกไว้เนี่ย ยันว่าให้
ยิ้มเยอะๆเลย
ยิ้มเยอะๆทั้งใน
กำลังลุ้นว่าจะจะเกิดตอนไหน
เลขฉลากนะคะนี่ค่ะผู้คนหมุนค่ะ
นี่แหละ
ระดับอาจารย์ นี่ก็อาจารย์ครับ เบิ่งก็เลิกใส่แว่นทุกคนนะครับเพราะเราเป็นอาจารย์
หน้าที่แห่งความระทึก
มือแรกเข้าหรือบ้านเขาถ่ายคลิปสิบนาทีต่อ
นั่นก็
มือแรกนี่เขาถ่ายคลิปทุกสิบนาที
แม่
ลูกสาวกับพ่อเป็นกำลังปลอบใจกัน
แต้มอย่าเพิ่งบอกว่านี่เขาถึงแล้วที่หนึ่ง
เอาลงแม่แล้วผสมแม่แล้วลูกกับพ่อตอนนี้นั่งไกลกันแล้ว
เบอร์คูเบอร์วันนี้ลูก
หันรางวัลที่หนึ่งปุ๊บเหมือนเต็มกอดกันเลย
ไปปลอบใจคุณตาเออ
มามามาปลอบใจ
ตาหน่อยเนี่ย เรียกปลอบใจคุณตา
กันบอกให้
ปลอบใจตา ทำยังไง
ใช่แปดห้าเลยใช่แปดห้า
เลขล่างเป็นฮะ คือ
โดนบอกแปดเก้า
ออกแปดเก้ากัน รถรถพระแล้วออกแปดเก้า
แมน อันพร้อม
อ่านพร้อม
รถพระ รถพระทะเบียน
นาทีต่อจากนี้ไป
หกสองแปดเก้า
มา
โอ้แปดร้อยมันเป็น
รอคอย
ออกเลขรถแต่ว่าจุดตัว
สร้างกับสิ ตามมาสองปีกับสิ
งวดมาหันตามมาสั่นกับพ่อ
มาแล้วมาแล้ว
กำลังลุ้นเลย
เจ็ดแปดเจ็ด
แปดเจ็ด ห้าเจ็ด
เจ็ดห้าเจ็ด เจ็ดห้าเจ็ดตายบอสู
ไปแน่ใจ ไปแน่ใจ
เจ็ดแปดเจ็ด
ข้างล่างออกห้าแปดห้าแปดบนออกเจ็ดห้าโอ้
เจ็ดห้าเจ็ด
เหล็กหามตัวนี้
เพราะว่าเจ็ดห้าแปด
ก็มาเจ็ด
ขอบคุณค่ะ จบเกมกันไปเลยครับ
บอต้องพญาทิตย์เล่าเอาเอาเอาไหมพญา
มันต้องจบเกมกันไปเลยแบบนี้
เอาคอยคอยคอยรอบคอยรอบ
รวดเดียวจบเกมกันไปเลย
โอ้ โอเคครับ คลิปนี้ฝากไว้สำนี้ครับ ฝากกดติดตามกด subscribe ครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ